อาชีพที่ไม่เป็นทาสอีกต่อไป อิสรภาพนั้นเป็นเพียงครึ่งเดียวของความฝันของเธอ อีกครึ่งหนึ่งคือการเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เพื่อทำอีกครึ่งที่เหลือให้เป็นจริง เธอย้ายไปที่บัลติมอร์ก่อนที่จะไปวอชิงตันดีซี ซึ่งเธอไปเริ่มต้นอาชีพช่างตัดเสื้อที่นั่น ด้วยทักษะการตัดเย็บและความสามารถหาเครือข่ายของเธอ รวมถึงคำแนะนำแบบปากต่อปากจากลูกค้าที่เซนต์หลุยส์ ไม่นานนักเธอก็มีงานทำจนล้นมือ เคลลี่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ลูกค้าและร้านค้าละแวกนั้นยอมรับฝีมือเธออย่างรวดเร็ว ทำให้เธอประสบความสำเร็จอย่างสูง ตอนนี้แม้แต่ความฝันที่สูงกว่าเดิมก็ชัดเจนในใจเธอ ตั้งแต่แรกที่มาอยู่วอชิงตัน เคลลี่อธิบาย ฉันก็มีความปรารถนาอย่างยิ่งที่จะตัดเสื้อให้แก่สุภาพสตรีในทำเนียบขาว เพื่อสิ่งนี้ฉันพร้อมจะอุทิศสิ่งที่มีอยู่เกือบทุกอย่าง ในอเมริกาคงไม่มีใครที่เธอจะตัดชุดให้ไม่ได้ เธอทำงานอย่างต่อเนื่อง มีชื่อเสียงกระจายไปแบบปากต่อปาก ภายในปีเดียวเธอก็บรรลุเป้าหมาย เคลลี่กลายเป็นช่างตัดเสื้อชั้นสูง เป็นผู้ให้คำปรึกษาด้านแฟชั่น บางครั้งก็เป็นคนแต่งตัวให้แก่เมรี่ทอดหลังจากที่ประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นสาบานตนเข้ารับตำแหน่งแล้ว เธอกลายเป็นเพื่อนและที่ปรึกษาที่สนิทที่สุดของคุณนายลินคอล์น ตัวประธานาธิบดีเองก็ปลอบโยนเคลลี่ด้วยตัวเองเมื่อวิลลี่ลูกชายของเธอเสียชีวิต หลังจากที่ประธานาธิบดีลินคอล์นถูกลอบสังหาร เมื่อมีคนถามคุณนายลินคอล์นว่า ไม่มีใครอยู่เลย ท่านอยากให้ใครมาอยู่เป็นเพื่อนในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้านี้ไหมคะ สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งก็ตอบว่า กรุณาตามอลิซาเบธเคลลี่ให้ฉันด้วย คุณนายลินคอล์นสบายใจขึ้นมากเพราะเคลลี่หลังจากประธานาธิบดีเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว คุณนายลินคอล์นก็ยังพูดอยู่เสมอว่าเคลลี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอ กิจการของเคลลี่เจริญก้าวหน้าขึ้นในวอชิงตัน เมื่อถึงจุดหนึ่งที่ยุ่งมาก เธอก็เปิดสาขาที่สอง ต่อมาเธอได้รับขนานนามว่าเป็นครูแห่งการตัดเย็บ เคลลี่ได้ทำทุกอย่างตามที่ฝัน ซึ่งมากมายเกินกว่าที่ตัวเองเคยคิดว่าจะทำได้ และยิ่งปลาบปลื้มมากขึ้น เพราะหลังจากสงครามกลางเมืองผ่านไปฐานะการเงินของเธอดีกว่าลูกๆของอดีตเจ้านายเธอมาก หากมีคนถามคำถามต้นทุนกับเธอ คุณเต็มใจที่จะลงทุนเพื่อความฝันหรือไม่ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเธอคงตอบว่ายินดีด้วยเสียงดังฟังชัดทีเดียว ความฝันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นหรืออ่อนแอลง คุณล่ะเป็นอย่างไรบ้าง มีคำตอบให้คำถามความมุ่งมั่นหรือยัง คุณเข้าใกล้ความฝันหรือยัง กำลังก้าวหน้าหรือเปล่า มีความมุ่งมั่นพอไหม หรือเมื่อไหร่อะไรๆเริ่มยากลำบากวงเล็บ ซึ่งก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว คุณก็ยอมแพ้ ราล์ฟ วอลโด เอเมอร์สัน ตั้งข้อสังเกตว่า มนุษย์ส่วนใหญ่ล้วนเป็นผู้เริ่มต้น เราเป็นผู้เริ่มต้นความฝันหรือเป็นผู้ทำลายความฝันให้ ขออภัยนะคะ หรือเป็นผู้ทำความฝันให้สำเร็จแบบเคลลี่ เมื่อความกระตือรือร้นจากความคิดใหม่ๆลดลง เมื่อความปรารถนาไม่ร้อนแรงเหมือนเก่า เมื่อโอกาสสำเร็จมีน้อยลง จนความสำเร็จดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ เรายังคงก้าวไปข้างหน้าหรือไม่ เรามุ่งมั่นพอหรือไม่ เพราะความมุ่งมั่นนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้บรรลุความฝันได้ เควิน คูลิด ประธานาธิบดีคนที่ 30 ของอเมริกาได้กล่าวว่า ความมุ่งมั่นและความไม่ย่อท้อเท่านั้นที่มีพลังยิ่งใหญ่ที่สุด คำขวัญที่ว่าจงมุ่งมั่นต่อไปนั้นได้แก้ปัญหาแล้ว และจะยังคงแก้ปัญหาของมนุษยชาติต่อไป ความมุ่งมั่นนั้นเป็นทางออกของปัญหาส่วนใหญ่ที่เราจะพบบนเส้นทางแห่งความฝัน ลองนึกถึงเรื่องที่พลเรือเอกโรเบิร์ตแพรรี่ต้องพยายามถึง 7 ครั้งก่อนที่จะไปถึงขั้วโลกเหนือได้ ออสการ์ แฮมเมอร์สเตน จัดการแสดงที่บรอดเวย์ แต่ล้มเหลวไม่เป็นท่าถึง 5 ครั้งก่อนที่จะไปจัดที่โอคลาโฮมา แล้วทำลายสถิติด้วยจำนวนรอบถึง 2,212 รอบ และจำนวนผู้ชมกว่า 4,500,000 คน โทมัส เอดิสันประดิษฐ์หลอดไฟฟ้าโดยล้มเหลวถึง 10,000 ครั้ง ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ การจะบรรลุความฝันเราต้องพัฒนาความสามารถที่ก้าวไปข้างหน้า ถึงแม้ผู้อื่นจะหยุดลง เราต้องพัฒนาความมุ่งมั่น สู้เพื่อฝัน ประธานาธิบดีวูดโรว์ วิลสันยืนยันความสำคัญของความฝันเอาไว้ว่า เราต่างเติบโตขึ้นมาด้วยความฝัน ทุกคนเป็นนักฝัน เรามองเห็นสิ่งที่อยู่ในความเลือนรางของวันในฤดูใบไม้ผลิ ในเปลวไฟของยามเย็นของฤดูหนาวที่ยาวนาน บางคนปล่อยให้ความฝันอันยิ่งใหญ่ตายเปล่า แต่บางคนก็หล่อเลี้ยงความฝันและปกป้องมันเอาไว้ นำพามันผ่านวันแห่งความยากลำบากไปจนเจอแสงสว่าง ซึ่งจะมาถึงเสมอสำหรับคนที่เชื่อเต็มเปี่ยมว่าความฝันของตนเองจะเป็นจริง หากเราต้องการหล่อเลี้ยงความฝันเอาไว้จนกว่ามันจะสำเร็จ เราต้องมุ่งมั่นภาคเพียรและก้าวเข้าใกล้ความฝันตลอดเวลา การจะทำเช่นนั้นได้ต้องมีสิ่งต่อไปนี้อยู่ในใจเสมอ 1. เพื่อให้เข้าใกล้ความฝันยิ่งขึ้น จงจำไว้ว่าการยอมแพ้นั้นเกี่ยวโยงกับปัญหาที่เราเป็นใครมากกว่าเราไปถึงไหนแล้ว ทุกคนต่างต้องเผชิญกับอุปสรรคเมื่อก้าวไปสู่ความฝัน หากล้มเหลวก็อาจอ้างได้ว่ามีบางอย่างผิดพลาดไป มันเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันอย่างไร ใครเป็นคนที่ทำให้เราล้มเหลว สถานการณ์ไม่เป็นใจอย่างไร แต่ความเป็นจริงคือปัจจัยภายนอกนั้นไม่สามารถหยุดยั้งเราได้ สิ่งที่หยุดเราคือสิ่งที่อยู่ภายในตัวเราเอง คนส่วนใหญ่หยุดยั้งไม่ให้ตัวเองเป็นในสิ่งที่ควรจะเป็น หลอกตัวเองว่าคนอื่น สิ่งอื่นๆ หรือสถานการณ์ภายนอกเป็นสิ่งที่ทำให้ล้มเหลว แต่จริงๆแล้วคนที่เราต้องกล่าวโทษก็คือตัวเราเอง ผู้ที่บรรลุความฝันย่อมไม่ได้มีเส้นทางที่ราบรื่นเหมือนคนที่ล้มเหลว ดูจากชีวิตของอลิซาเบธ เคลลี่ ทุกอย่างไม่เป็นใจให้ แต่เธอก็ยังประสบความสำเร็จตามความฝัน เราไม่ควรมีข้ออ้างใดๆ เราควรมีทัศนคติแบบเดียวกับลีโอนาร์โด ดาวินชี ศิลปินและนักสร้างสรรค์ผู้มีพรสวรรค์ เขากล่าวไว้ว่า อุปสรรคนั้นไม่สามารถทำลายข้าได้ อุปสรรคนั้นทำให้คนแก้ปัญหา ผู้ที่มีดวงดาวแห่งความฝันแล้วย่อมไม่เปลี่ยนใจ เราควรมีจิตใจมุ่งมั่นไล่ตามความฝัน สิ่งเดียวที่จะทำให้ล้มเหลวอย่างแน่นอนก็คือการหยุดพยายาม ไม่มีอุปสรรคใดที่ฝ่าข้ามไปไม่ได้ เว้นแต่เราจะขาดความมุ่งมั่น มีตำนานเล่าถึงทหารคนหนึ่ง ซึ่งต้องขึ้นศาลทหารเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช ทหารนายนั้นรู้สึกว่าคำพิพากษาไม่ยุติธรรม จึงยื่นอุทธรณ์ อเล็กซานเดอร์ผู้พิชิต ตรัสแก่ทหารนายนั้นว่า ไม่มีผู้ไต่สวนคดีคนไหนมีตำแหน่งสูงกว่าพระองค์อีกแล้ว ถ้าเช่นนั้นทหารตอบ ข้าพเจ้าขออุทธรณ์จากอเล็กซานเดอร์ผู้น้อยต่ออเล็กซานเดอร์มหาราช เรื่องนี้อาจไม่มีหลักฐานยืนยันอะไรแม้แต่ มันชี้ถึงความเป็นจริงที่เราต้องเผชิญในตัวเรา แต่ละคนมีทั้งส่วนที่อ่อนแอและเข้มแข็ง ทั้งสองส่วนต่างพยายามขึ้นมามีอำนาจ ส่วนที่อ่อนแอนั้นจะนำไปสู่ความพ่ายแพ้ ส่วนที่เข้มแข็งจะนำไปสู่ชัยชนะ ผมตั้งใจจะบอกคุณว่า ส่วนที่อ่อนแอของเราพูดว่า ไม่มีใครเชื่อมั่นในตัวเราเลย เราทำไม่ได้หรอก ส่วนที่เข้มแข็งของเราจะพูดว่า ฉันเชื่อมั่นในตัวเองมากพอ ฉันทำได้ ทาวนี่ โอเดล ผู้แต่งหนังสือเรื่อง Back Road ซึ่งเป็นหนึ่งในหนังสือที่โอปราห์วินฟรีแนะนำ เธอให้ความสำคัญแก่ส่วนที่เข้มแข็งของตนเองว่า จงอย่ายอมแพ้ที่จะไล่ตามฝัน ความอุตสาหะเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง หากเราไม่มีความปรารถนาไม่เชื่อในตนเองและล้มเลิกความพยายาม หลังจากมีคนบอกให้เลิก เราก็จะไม่มีวันประสบความสำเร็จ ส่วนที่อ่อนแอของเราพูดว่าการบรรลุความฝันนั้นใช้เวลานานเกินไป ส่วนที่เข้มแข็งของเราพูดว่าสักวันหนึ่งความฝันต้องเป็นจริง บันทึกประจำวันของอริสโตเติล ขออภัยนะคะของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสแสดงให้เห็นว่าเขาหล่อเลี้ยงส่วนเข้มแข็งของตนเป็นอย่างดีโดยยอมไม่เหลียวแลส่วนที่อ่อนแอเลยเมื่อต้องเผชิญกับพายุรุนแรงเรือเสียหายความสูญเสียหรือการก่อความไม่สงบบนเรือแต่วันแล้ววันเล่าบันทึกของเขาจะเขียนทำนองว่าวันนี้เราล่องเรือต่อไป ส่วนที่อ่อนแอของเราจะพูดว่า พอก็คือพอเราทำมามากพอแล้วส่วนที่เข้มแข็งของเราจะพูดว่าฉันมาไกลเกินกว่าจะยอมแพ้แล้ว นักเขียน H.E. เจมเซน น่าจะฟังเสียงจากส่วนที่เข้มแข็งของตนเองเมื่อเขากล่าวว่าคนที่ชนะอาจโดนนับแปดไปแล้วหลายหนแต่ไม่ได้ยินเสียงกรรมการ ส่วนที่อ่อนแอของเราพูดว่าเราไม่เข้มแข็งพอที่จะมุ่งไปถึงความฝันได้หรอก ส่วนที่เข้มแข็งของเราจะพูดว่าทนอีกนิดน่าก่อน อรุณจะรุ่งคือช่วงเวลาที่มืดสนิทที่สุดเสมอ แฮร์เรียต บิชเชอร์ สโตว์นักประพันธ์เธอเชื่อ ฟังส่วนที่เข้มแข็งของตัวเองโดยกล่าวว่าเมื่อเราตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก ทุกอย่างดูไม่เป็นใจจนดูเหมือนว่าเราไม่สามารถอดทนได้อีกแม้แต่นาทีเดียวจงอย่าเพิ่งยอมแพ้เพราะสถานการณ์เช่นนั้นที่สุดแล้วย่อมหมุนเวียนเปลี่ยนไป เมื่ออะไรๆไม่เป็นใจอุปสรรคก็จะดูยิ่งใหญ่ขึ้นเมื่อรู้สึกว่าเริ่มลำบากเกินไปรู้สึกเหมือนความฝันดูเป็นไปไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่เราต้องทำก็มีเพียงต้องพยายามต่อไปหากเราหยุดการหยุดนั้นจะไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกแต่เกิดจากสิ่งที่อยู่ภายในใจเราเท่านั้นจริงๆแล้วความสำเร็จอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่เราคิดจงก้าวต่อไป ข้อ 2 เพื่อให้เข้าใกล้ฝันยิ่งขึ้นจงปรับปรุงการใช้คำพูดของเราเสียใหม่ ช่วงต้นทศวรรษ 1970 มีเรื่องยากเกี่ยวกับความเป็นผู้นำที่ผมต้องพยายามหาทางออกหลายเดือนผ่านมาผมก็ยังไม่ได้คำตอบจนรู้สึกอยากโยนผ้าขาวขอยอมแพ้เต็มที แม้โดยธรรมชาติแล้วผมไม่ใช่คนที่จะล้มเลิกอะไรง่ายๆแต่ตั้งใจกับเรื่องนี้มากเกินไปวันหนึ่งด้วยความหงุดหงิดผมหยิบพจนานุกรมออกมาแล้วมองไปที่คำว่าเลิกผมอ่านความหมายของมันใช้เวลาพิจารณาทางเรื่องนั้นอยู่หลายทีผมทำ ตามคำนี้ไม่ได้ด้วยความไม่ยอมจำนนต่อความพ่ายแพ้ผมหยิบกรรไกรมาตัดคำนั้นออกจากพจนานุกรมตัดออกจากสารบบ ของคำที่ผมใช้ผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้ประสบความสำเร็จการตัดคำออกจากพจนานุกรมย่อมไม่ทำให้ปัญหาของผมหมดไปแต่มันช่วยให้ความมุ่งมั่นของผมแข็งแรงขึ้นหากเราต้องการบรรลุความฝันเราต้องใส่ใจสิ่งที่ตัวเองพูดด้วย เอมิล เดอแกราแดง นักประพันธ์ชาวฝรั่งเศส กล่าวถึงอำนาจของถ้อยคำเอาไว้ว่า อำนาจของถ้อยคำนั้นมากมายมหาศาล การเลือกคำที่ถูกต้องสามารถหยุดได้แม้กระทั่งกองทัพ เปลี่ยนความพ่ายแพ้ให้เป็นชัยชนะ หรือแม้แต่ปกป้องจักรวรรดิเอาไว้ คำที่เราใช้นั้นมีอำนาจต่อตัวเรา สามารถทำให้เข้าใกล้หรือห่างไกลจากความฝันไปก็ได้ ลองพิจารณาความแตกต่างของประโยคต่อไปนี้ดู ทำไม่ได้ ไม่เคยทำมาก่อน ทำได้จะพูดว่าได้โอกาสลองเป็นครั้งแรก ทำไม่ได้บอกว่าไม่มีทรัพยากรเลย ทำได้จะบอกว่าต้องสร้างสิ่งที่จำเป็นขึ้นมาเอง ทำไม่ได้จะบอกว่าเวลาไม่พอ ทำได้จะบอกว่าต้องเปลี่ยนกระบวนการทำงานใหม่ ทำไม่ได้จะบอกว่าเคยลองมาแล้ว ทำได้จะบอกว่าเรียนรู้จากประสบการณ์ ทำไม่ได้จะบอกว่าเสียเวลาเปล่า ทำได้จะบอกว่าคิดถึงความเป็นไปได้ ทำไม่ได้จะบอกว่าเราไม่มีความชำนาญ ทำได้จะพูดว่าสร้างเครือข่ายกับคนที่เชี่ยวชาญ ทำไม่ได้จะพูดว่าคู่ค้าของเราไม่เอาด้วยแน่ๆ ทำได้จะพูดว่าชี้ความเป็นไปได้ให้นายเห็น ทำไม่ได้จะพูดว่าเรามีเงินไม่พอ ทำได้จะพูดว่าอาจตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นได้บ้าง ทำไม่ได้จะพูดว่าคนช่วยงานน้อยไป ทำได้จะพูดว่าอาจมีคนน้อยแต่กระหายงาน ทำไม่ได้จะพูดว่าไม่มีเครื่องมือ ทำได้จะพูดว่าอาจหาอย่างอื่นมาทดแทนได้ ทำไม่ได้จะพูดว่าไม่มีทางทำได้ดีกว่านี้ได้แล้ว ทำได้จะพูดว่าน่าจะลองอีกสักครั้ง ทำไม่ได้จะพูดว่าให้คนอื่นจัดการเถอะ ทำได้จะพูดว่าพร้อมจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำไม่ได้จะพูดว่ายากเกินไป ทำได้จะพูดว่าต้องคว้าโอกาสมาลองดู ทำไม่ได้จะพูดว่าลูกค้าคงไม่ชอบ ทำได้จะพูดว่าลูกค้าจะชอบเมื่อเข้าใจ ทำไม่ได้จะพูดว่าไม่ใช่งานของเรา ทำได้จะพูดว่าผมรับผิดชอบเอง ทำไม่ได้จะพูดว่าทำไม่ได้หรอก ทำได้จะพูดว่าทำได้สิ หากได้ยินตัวเองพูดว่าทำไม่ได้ เราก็จะทำไม่ได้จริงๆ แม้ว่าจะมีพรสวรรค์ เวลา ทรัพยากร กลยุทธ์ หรือคนมากพอที่จะทำสำเร็จก็ตาม ผู้ที่บอกตัวเองว่าทำได้เท่านั้นจึงจะทำได้ การพูดว่าเชื่อในตนเองรับประกันความสำเร็จไม่ได้ แต่การพูดว่าไม่เชื่อในตนเองนั้น รับประกันความล้มเหลวได้เลย ผมชอบมุมมองของบิล โบอิ้ง ผู้ก่อตั้งบริษัทผลิตอากาศยานโบอิ้งขึ้นในปี 1916 บนแผ่นจารึกที่สำนักงานใหญ่แห่งเก่าของบริษัท ยกคำพูดของเขามาใส่ไว้ว่า เราต้องไม่ปฏิเสธความคิดใหม่ๆ ด้วยคำว่าทำไม่ได้ เพราะงานของเราคือการวิจัยและการทดลองอย่างไม่จบสิ้น นำผลจากห้องทดลองไปปฏิบัติให้เร็วที่สุด โดยไม่ปล่อยให้สิ่งที่จะมาช่วยพัฒนาการบินหรืออุปกรณ์การบินใหม่ๆผ่านเลยไป ทัศนคติที่กล่าวมาทำให้ความฝันของเขาและบริษัทโบอิ้งมีชีวิตมายาวนานกว่า 90 ปีแล้ว